สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนตุลาคม 2567 นี้ ของชาวราศีพฤษภนะคะ หรือว่าชาวลัคนาพฤษภก็มาฟังได้เช่นกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะคะ วันนี้จะได้ไพ่สี่ดาบนะคะชาวราศีพฤษภคุณอาจจะต้องดูแลเรื่องของสุขภาพร่างกายมากหน่อยนะคะ ช่วงนี้ป่วยกระเสาะกระแสนะคะ ป่วยเล็กป่วยน้อยป่วยน่ารำคาญได้อยู่เรื่อยๆ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะมีเกณฑ์เรื่องของการนัดหมอเจอหมอนะคะ เจาะเลือดทำอะไรสักอย่างกับร่างกาย บางคนก็อาจจะทำฟันหรือว่ามีนัดศัลยกรรม ฉีดโบท็อกอะไรพวกนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ใครไม่มีนะคะก็ ถ้าให้แนะนำเหรอก็ควรไปทำนะคะทำอะไรก็ได้นะให้มันแบบเจ็บๆร่างกายเอาไว้นิดนึงนะคะ มันจะได้แก้เคล็ดดวงป่วยไปได้ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ คุณได้ไพ่8ดาบนะคะ ปัญหาการเงินใด ๆ ที่เคยมีก่อนหน้านี้ ดูเหมือนว่าอาจจะมีสถานการณ์บางอย่าง มีเรื่องบางอย่างนะคะ หรือว่ามีใครบางคนเนี่ยเข้ามาช่วยปลดล็อกให้คุณละนะคะ การเงินนะคะจะมีเกณฑ์ก้าวหน้าเดินหน้ามากขึ้นนะคะ อะไรที่คุณเคยไม่กล้าทำเพื่อหาเงิน หลังจากนี้ไปจะมีคนมาเหมือนแบบ ทำให้คุณมีความกล้าหาญหรือ encourage คุณนะคะ หรือว่าปลดล็อกคุณนะให้คุณสามารถไปทำไอ้เรื่องนั้น ไปทำไอ้สิ่งนั้นนะคะ ได้คล่องตัวมากขึ้นนั่นเองนะคะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของ ภพสหัชชะนะคะ สังคมคนรอบข้างเพื่อนเพื่อนร่วมงานหรือพี่น้องคุณได้ไพ่สี่ถ้วย ช่วงนี้คุณจะเจอแต่คนเรื่องมาก เอาใจยาก เรื่องเยอะ นั่นก็ไม่เอา นี่ก็ไม่เอานะคะ น่ารำคาญน่าเบื่อนิดหน่อยเหมือนกัน เอาเป็นว่าคุณอย่าไปทำตัวเหมือนเขาก็แล้วกันเนาะถ้ารู้สึกรำคาญมากๆก็ถอยๆออกมาหน่อยก็แล้วกันนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะ คุณได้ไพ่ Queen of Swords นะคะ บรรยากาศภายในบ้านที่อยู่อาศัยอาจจะรู้สึกไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่นัก นะ ผู้ใหญ่เพศหญิงแม่ย่าป้ายายพี่สาวช่วงนี้ขี้บ่นจุกจิกมากเป็นพิเศษนะคะ หรือต่อให้คุณอยู่ตัวคนเดียวเงี้ยก็จะมีคุณป้าข้างบ้านทำตัวน่ารำคาญนะคะทำตัวให้รู้สึกว่าที่อยู่อาศัยเรามันไม่น่าอยู่อ่ะมันน่าเบื่อนะคะ มันน่าอึดอัดด้วยซ้ำไปนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงคุณได้ไพ่ Queen of Wands นะคะ ราชินีไม้เท้า เด็กๆ ลูกหลานบริวารขยันดีอะไรดี ขอให้ช่วยอะไร ขอให้แบบ support อะไรเราน้องก็พร้อมช่วยเราเต็มที่นะคะ ใครมีลูกหรือมีสัตว์เลี้ยงระวังน้องเจ็บๆขาเพราะว่าความซนของตัวเองเอาไว้สักหน่อยนึงนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอริคุณได้ไพ่ The High Priestess นะคะ ช่วงนี้นะคะถ้ามันจะมีอะไรรบกวนจิตใจชาวราศีพฤษภสักอย่างอาจารย์มองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องอะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องลี้ลับ <laughs> เรื่องลี้ลับเรื่องจับต้องไม่ได้หรืออาจจะเป็นความลับของใครบางคนที่คุณรู้สึกมันกวนหัวใจจังเลยอะนะคะแล้วก็ยิ่งกวนหัวใจคุณก็ยิ่งพยายามค้นหาแต่ถามว่าค้นหาแล้วคุณจะได้รู้ความจริงได้อะไรหรือเปล่าคุณรู้ในระดับหนึ่งเท่านั้นแหละคุณไม่ได้รู้ทั้งหมดหรอกนะคะก็ยังคงกวนใจกันต่อไปแบบนี้นะคะเอาเวลาไปทำอะไรเพื่อตัวเองดีกว่าอย่าไปรู้มากเลยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของ ความรักนะคะคุณได้ไพ่ The Magician นะคะสำหรับคนโสดนะคะถ้าก่อนหน้านี้นะมีไปต้อแอลแอลอะไรใครช่วงนี้ดูท่าทางก็น่าจะมีอะไรบางอย่างที่พัฒนามากขึ้นนะคะเขาอาจจะใจอ่อนนิดนึงนะคะยอมตอบแชทเรายอมคุยกับเรานะคะหรือว่าหันมาสนใจเรามากขึ้นก็ได้นะคะหรือถ้าใครที่ไม่เคยมีเลยนะคะเดือนตุลานี้ก็อาจจะมีคนพยายามเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะมาพัฒนาความสัมพันธ์มาพยายามกับคุณนะคะ สำหรับคนที่แค่ยังคุยคุยอยู่นะคะ The Magician นะคะดูว่าความสัมพันธ์น่าจะมีการยกระดับขึ้นมาอีกระดับนึงละคุณอาจจะได้สนิทสนมกับเขามากขึ้นรู้จักครอบครัวนะคะหรือว่ารู้จักชีวิตของเขามากขึ้นนะคะเขาก็ดูท่าทางมีอยากจะมีพัฒนาการกับคุณมากขึ้นแล้วนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วหรือแต่งงานแล้วนะคะ The Magician แบบนี้นะคะแฟนคุณนะคะอาจจะมาชวนคุณลงมือทำอะไรใหม่ๆเป็นกิจกรรมเป็น activity เป็นช่องทางหาเงินอะไรใหม่ๆสักอย่างเนี่ยนะคะตื่นเต้นดีสนุกดีก็ถือว่าเป็นกิจกรรมร่วมกันระหว่างแฟนนะคะ บางคนจะมีคนใหม่เข้ามาด้วยนะไม่ว่าความสัมพันธ์คุณกับแฟนจะเป็นยังไงก็ตามแต่อาจจะมีคนใหม่เข้ามาจีบนะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะ The Hierophant นะคะ สุขภาพร่างกายอย่างที่บอกไปนะคะคือป่วยกระสอบกระแสป่วยจุกจิกจิกนะคะป่วยแบบเรื่องเล็กเรื่องน้อยของคุณไปเรื่อยอะนะคะแต่ข้อดีก็คือคุณจะได้หมอเก่งๆนะคะได้ยาดีๆมาช่วยรักษานะดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลเนาะบางทีเราอาจจะป่วยแค่พักผ่อนน้อยเกินไปอะไรไปนอนแล้วก็หายตื่นมาแล้วก็ดีขึ้นอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภะนะคะคุณได้ไพ่สี่เหรียญนะคะ ชาวราศีพฤษภคุณจะรู้สึกว่าช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายอ่ะเขากักกักอะไรคุณหลายๆเรื่องนะคะมีอะไรก็ไม่บอกตรงๆเรื่องอะไรที่ควรพูดก็ไม่พูดนะคะแล้วก็ บางทีก็งกเงิน <laughs> เนาะทำ OT แล้วไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะไปเบิกค่านู่นค่านี่เราไม่ให้ทั้งๆที่ความจริงแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องงานแบบเนี้ยนะคะคุณจะเจอเจ้านายประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานโดยตรงคุณได้ไพ่5ถ้วยนะคะชาวราศีพฤษภเรื่องการงานระวังในเรื่องของความผิดพลาดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะแต่ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นน่ะก็ยังไม่แย่เท่าความรู้สึกที่คุณน่ะจมอยู่กับความผิดพลาดของตัวเองนะคะคุณอาจจะผิดพลาดอะไรไปนิดหน่อยนะเจ้านายไม่ได้ว่าอะไรมากมายนะคะอย่างมากก็ดุนิดนึงอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายคุณจะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะ คือรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งรู้สึกตัวเองไม่ดีพอรู้สึกว่าฉันทำอะไรผิดพลาดตลอดแล้วก็จมอยู่กับความผิดอันนั้นน่ะจนไม่ยอมหันไปมองงานปัจจุบันหรือว่างานในอนาคตของตัวคุณเลยนะคะมันก็เลยทำให้บางทีชาวพฤษภคุณกำลังพลาดโอกาสใหม่ๆอะไรบางอย่างไปหรือเปล่ารวมไปจนกระทั่งถึงมัวแต่หมกมุ่นเรื่องเก่าๆจนคุณพลาดนะคะในเรื่องของการทำปัจจุบันที่ดีระวังจะพลาดซ้ำซากเพราะว่าตัวเองไม่อยู่กับปัจจุบันนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของโชคลาภคุณได้ไพ่10เหรียญชาวราศีพฤษภคุณจะมีโชคลาภจากครอบครัวนะคะหรือ ครอบครัวให้โชคคุณอะไรบางอย่างนะคะเช่นอายุพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายนะคะเลขที่บ้านนะคะหรือว่าอะไรก็ตามทีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมรดกทรัพย์สินในบ้านเนี่ยจะให้โชคคุณนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุดท้ายนะคะไพ่ภพวินาศคุณได้ไพ่ Ace of Pentacles นะคะชาวราศีพฤษภถ้าคุณได้อะไรมามีโชคอะไรใดๆมาก็ตามที อย่าพูดเยอะนะคะเก็บไว้เงียบๆนะคะแล้วเดี๋ยวคุณจะได้มันอีกได้อีกเรื่อยๆนะคะอะไรที่คุณคาดหวังถ้าได้มาแล้วนั่งทับไว้เลยอย่าโพสต์นู่นโพสต์นี่อะไรเยอะแยะนะคะไม่งั้นเดี๋ยวลาภมันหายเนาะเอาเป็นว่าเก็บโชคลาภไว้กับตัวให้มันแน่นๆกันละกันมีอะไรก็อย่าอวดใครมากนะในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ประมาณนี้นะสำหรับชาวราศีพฤษภสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel อาจารย์ด้วยนะคอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะแม่นไม่แม่นอะไรยังไงก็มาเล่าให้กันฟังบ้างจะขอบคุณมาก พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย